นี่นะครับ Crystallinum อึ๊บ รากเขาแน่นกระถางนะครับ ผมก็จะย้ายเป็นกระถางแปดนิ้วนะ แล้วก็จะหยุดที่แปดนิ้วละ
ก็คือจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้
ใช่ คือถ้ามันมันสูงก็คือจะยกยอดเอา ก็เปลี่ยน Crystallinum สองต้น รู้สึกว่าวางไว้กับพื้นนะ แล้วเป็นพื้นหินคือดู คือโอเคนะครับ
โอ้โหรากดีดีอ่ะ
ใช่
พวกนี้เป็นพรีเมียมหมดเลยป่ะพี่เจฟ
ถูกต้อง
อืม
เนี่ยแหละ ไป
ไปเดี๋ยวไปคุยกันตอนทำตัว Crystallinum เนี่ยพี่เจฟบอกว่าวัสดุปลูกจะต้องเป็นพรีเมียมเท่านั้นเลยสำหรับพี่เจฟใช่ไหม
อ๋อใช่ คือรู้สึกว่า อ่า การเกิดรากหรือการเจริญเติบโตคือมันดีที่สุด เนี่ยราก
สำหรับตัว Crystallinum เนี่ยพี่เจฟใช้เป็นสูตรพรีเมียมยาวไปเลยตลอด
ถูก
แล้วก็จะมีการโปะถ่านกับเปลือกสนใช่ไหมพี่เจฟบอกว่าเขาชอบเนาะ
ถูก ใช่ กระถางจากหกเป็นแปด คือเท่านี้แหละ คือถ้าเขาสูงกว่านี้คือผมก็จะยกเอานะครับ ไม่ ไม่ ไม่ย้ายละ ก็คือยกยอดไปปลูกแล้วให้เขาแตกหน่อนะครับ
อืม เราเคยมีใหญ่มากๆอยู่แล้วเนาะพี่เจฟนะ
เนี่ยแหละต้นนี่คือต้นลูกอะ
อ๋อก็ลูกเขาก็ได้จาก
จากหน่อยอดอะไปแล้ว
นี่ เออ
ยอดอะแบ่งไปแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นต้นเนี่ยเป็นต้นลูก
ใช่ใช่ สวยนะถ้าใครจำไม่ได้นะคะไปดูคลิปเก่าได้นะเดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวพี่ฝนแปะรูปให้
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเตรียมหินถ่าน แล้วก็หินเม็ดใหญ่ แล้วก็หินเม็ดเล็ก เพื่อไม่ให้วัสดุเขาตกนะครับ
พี่ฝนรู้สึกว่าพี่เจฟให้ความสำคัญในการรองพื้นมากๆมีความจำเป็นอะไรบ้างพี่เจฟอธิบายให้ฟังอีกที
เขาก็จะพ้นจากน้ำ
อืมเพราะเวลาเราเลี้ยงจากการรองน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ จากพื้น เพื่อใส่จานรองอะไรพวกนี้ด้วย
ความเป็นระเบียบใช่ไหมพี่เจฟ
ถูกต้องความแบบสวยงาม
พอกันอย่างเงี้ยก็ทำให้ประหยัดวัสดุปลูกไปด้วยเนาะ
ใช่คือเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะแยกชั้น ไม่ลงไปข้างล่าง
เราเลี้ยงที่โรงเรือนข้างล่างตลอดเลยเนาะพี่เจฟ
ถูกต้อง คือเคยไปเลี้ยงข้างบนแล้วนะไม่ดี
ผม ไม่ดี
รู้สึกว่าไว้โต๊ะไม่ดี รู้สึกว่าวางกับพื้นเนี่ย ปกติไว้โต๊ะใช่ไหม เห็นไหม ใบก็จะอย่างนี้ฮะ
ใช่ใช่ใช่ชอบชอบโน้ม
แต่แต่แต่วางพื้นใช่ไหม ใบตั้งอย่างนี้
อ๋อ
รู้สึกว่าวางพื้นดีกว่าเยอะ
ใช่ หน้าเหมือนหน้าเขางัดรับแสงดีจัง
ถูก อ่ะ ก็จะเว้นขอบไว้นะครับ เดี๋ยวเอาเปลือกสนโปะข้างบน
อือหือเนี่ยพรีเมียมอ่ะพรีเมียมก็ดีอย่างเงี้ยพี่เจฟอันนี้พี่เจฟไม่กระเทาะออกเลยเนาะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่
ใส่ลงไปผสมรวมกับวัสดุปลูกใหม่ได้เลย
ใช่
เพราะว่าในสูตรพรีเมียมเนี่ยมันไม่มีตัวที่จะเป็นแบบย่อยสลายหรือจะเป็นของเสีย ฉะนั้นเขามีอายุการใช้งานที่นานมากเลยเนาะ
ใช่ใช่อันนี้คือดีที่สุดแล้วอะตั้งแต่ทำมานะใครแต่ใครสะดวกไงก็อย่างนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
แต่คือผมสะดวกแบบนี้
พี่เจฟทำแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จสำหรับเขาคือเลี้ยงแล้วได้สวยแล้วก็
เออเลี้ยงแล้วได้ใบใหญ่แล้วก็ไม่มีแมลงรบกวน
นั่นแหละเดี๋ยวพี่ฝนจะถามเรื่องนี้เนี่ยคนอื่นเลี้ยงจะมีปัญหาใบ เสียหายโดนแมลงบุกตลอดของพี่เจฟเลี้ยงไม่เคยเห็นเลยพี่ฝนไม่เคยเห็นเลยยกเว้นตอนอยู่ดาดฟ้า
ในโรงเรือนเราชื้นอยู่แล้วนะครับก็จะปัญหาเรื่องนั้นก็จะน้อยมากอันนี้วัสดุปลูกที่ตกตกมาจะเอามารวม
สำหรับใครที่อยากผสมแบบพี่เจฟนะคะอยากผสมเองพี่เจฟมีคลิปแนะนำแล้วก็บอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะย้อนดูคลิปเก่าได้นะหรือใครไม่อยากผสมเองจะให้พี่เจฟผสมให้ก็สามารถทักพี่เจฟจากตรงนี้ได้เลยนะคะคุยกับพี่เจฟได้โดยตรงเลยนะคะใช้กับหน้าวัวใบใช้กับฟิโลมอนเซล่าซิงโกเนียมตระกูลพวกที่เป็นไม้เลื้อยใช่ไหมพี่เจฟ
ใช่ใช่
เราจะแยกก็เฉพาะที่เป็นเสน่ห์จันทร์กับพัตตสนัมที่จะใช้เป็นสูตรเสน่ห์จันทร์นะคะ
ถูก อันนี้คือโปะบน
จริงๆนะ Crystallinum ไม่รู้ทำไมแต่เวลาโปะเปลือกสนกับถ่านไว้ข้างบนคือดีเสมอ
เขาชอบอะเปลือกสน
ดูสิเขาจะมีความตั้งหน้าตั้งขึ้นตอนวางพื้น
อยู่ในกระถางที่มันแบบว่า สวยงามเรียบร้อยนะ
พี่เจฟอันนี้พี่เจฟจะต้องโรยสตั๊กกันจีกับตัวออสโมโคสลงไปอีกไหมคะ
ในของเก่ามันยังมีอยู่เลยอะหมายถึงว่าในเนี่ยในต้นไม้เนี่ยยังมีอยู่
ก็
ก็คือ
อ๋อจากเดิม
เนี่ยเนี่ยออสโมโคสก็ยังอยู่
อ๋อเพราะเราเอาอันเก่า รวมเป็นอยู่ด้วยแล้วเนาะ
ใช่คือรากมันไม่มีเสียหายเลยไงวัสดุก็คือไม่ต้องเปลี่ยน
วัสดุปลูกจะทิ้งเฉพาะเวลาที่แก้รากเน่าแก้ปัญหาที่ไม้เสียหายใช่ไหม
คือก็ไม่ได้ทิ้งนะคือไอ้รากเน่าเราก็มาปล่อยให้แห้งได้เหมือนกัน หมายถึงว่าวัสดุปลูกเก่าอ่ะเราก็เอามามาผึ่งให้แห้งเอาไปตากแดดให้แห้งก็ใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ แต่ส่วนใหญ่ที่เป็นวัสดุปลูกถ้าพี่เจ๊ปรับมาเป็นตัว
อ่ะพรีเมียม
มาเป็นพรีเมียมแล้วอ่ะก็ไม่ไม่เคยเจอว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องนั้นจากที่สมบูรณ์แล้วเป็นตัวเนี้ยไม่เคยมีเจอ
อ่ะ
ว่าจะมีปัญหาเรื่องรากเลย
อ่ะสวยงามเสร็จแล้วสองต้น
ใบกำมะหยี่แบบว่าเนี่ยให้ทุกคนดูใครยังไม่มีน่ามีนะ
ใช่
แล้วก็หลายคนที่ คิดว่าเลี้ยงยาก เจอแมลงบุกบ่อยใช่ไหมคะ พี่เจฟ อธิบายหน่อยเร็ว อธิบายซ้ำ
เขาชอบชื้น รู้สึกว่าตระกูลหน้าวัวแบบพวกใบแบบเนี้ย พวก queen พวก king พวก Crystallinum อะไรพวกเนี้ยจริงๆชอบแสงเยอะนะ
ค่ะ
แต่ชอบชื้น
อืม
ชื้นอย่างเดียวเลย ห้ามแฉะแฉะคือเน่า
อ่า ฟอกกี้ได้อยู่ใต้เครื่องพ่นหมอก happy มาก
ใช่ ถูกต้อง คือเนี่ยผมรดน้ำแบบธรรมชาติเลยนะ แบบไม่ได้รดลงไปในกระถางก็แค่รดแบบฝนตกธรรมดา วางไว้เฉยๆนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าใส่จานรองเนี่ย อันนี้ใส่จานรองน้ำได้นะ เพราะว่าทำหินสูงไว้
อืม ค่ะ
วางไว้เฉยๆ แล้วก็ฟอกกี้ให้ความชื้นแค่นั้นคือเพียง
แต่ไม่ต้องต้องลดโจกเข้าไปข้างใน
ถูกต้อง เรื่องแมลงเนี่ยก็ไม่มีหนึ่งคือสตาร์เกิลจีสองเราใช้น้ำดำตลอดเวลานะครับ คือฟอกกี้หรือว่าฉีดรอบๆทั้งโรงเรือนเนี่ยผมก็ราดอยู่แล้ว เพื่อให้มันมีกลิ่นเพื่อแมลงก็จะไม่ไม่ไม่มาบุกนะครับ
อืม เพราะว่าพี่ฝนไม่เคยเจอปัญหาพี่เจฟว่าจะมี
ถูกต้อง ไม่โรงเรือนเราชื้นด้วย คือถ้าโรงเรือนชื้นแมลงก็จะไม่บุกถ้าโรงเรือนแห้งแมลงก็จะบุกคือ
อืม อย่างดาดฟ้าแห้งไวใช่ไหม
อย่างดาดฟ้าแห้งแมลงก็จะบุกนะครับ
เออ
อยู่ข้างล่างเนี้ยเนี่ยเครื่องพ่นหมอกทำงานตลอด เราคอยเช็คน้ำคอยเช็คพื้นว่าไม่ให้แห้งเนี่ยก็
อืม
แมลงก็จะไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็สตาร์เกิลจีถึง อี เอ็ม ไฟว์ ถึงก็คือหมดปัญหาเรื่องแมลง เพราะว่าผมไม่ใช้สารเคมีนอกเหนือจากสตาร์เกิลจีเพราะว่า
สตาร์เกจีเขาเป็นผง
อ่าเป็นผงต้นไม้เขาสามารถดูดซับไปเองได้
ไม่ฟุ้ง
แต่ถ้าอะไรที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นพ่นฉีดคือผมไม่ใช้นะครับ
พ่น ไม่ค่ะเป็นน้ำดำปลอดภัย
ไม่ใช้เลย ใช่ถูกต้อง อ่ะเนี่ยเดี๋ยวมาวางฟึบ
เออ ใช่ใช่พอไอ้ย้ายกระถางสามารถวางที่เดิมได้เลยเหรอพี่เจฟ
อันนี้คือที่เดิมเขานะครับ ที่เดิมเขาคือตรงนี้
เพราะว่าเขามาจากการแค่ปรับกระถางเฉยๆ ใช่ไหมคะพี่เจฟ
อ่าถูกต้องถูกให้ดูเลย อันนี้แมลงบุกจากข้างบนดาดฟ้า
อืม
อ่าหลังจากนั้นคือดีขึ้น
แล้วก็ใบสวยนะ
นะครับ
ใบหน้าตั้ง
ใช่แต่แต่แต่ที่ใบเล็กลงเนี่ย เพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งปรับนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นละ อันนี้น่าจะใหญ่แล้ว แล้วก็อยู่อันเนี้ย ถ้าเขาเกิดสูงขึ้นมาเนี่ย ผมจะยกยอดแล้วผมจะไม่ขยับกระถางครับแปดนิ้วคือพอสำหรับ Crystallinum แล้วนะ
จะมีทำฟอร์มใหญ่ๆให้เห็นอีกไหมคะ
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ เดี๋ยวเขาจะใหญ่ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นลูกผสมหรือเปล่านะครับ ใบก็จะเล็กกว่า แต่ว่าอันนี้เขาชอบมีหลายยอดยังไม่ทันยกก็จะมีนี่
อืม
อันนี้รากดีเลย เห็นไหม
มาก
ใช่
เกิดจากในวัสดุปลูกสูตรพรีเมียมเลยนะ
ใช่ อันเนี้ยเห็นไหมว่ากระดูกความชัดก็จะต่างกันความเข้มนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ก็จะมีแบบจริงๆเขามีหลายฟอร์มแหละ มันมีลูกผสมมีอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่มีลูกผสมเยอะทุกคน
ใช่ แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นตัว original นะครับ เอาไว้อย่างนี้ก็ยังได้เลยแล้วนะครับ นี่ไว้
อ๋อหมายความว่าแดด
อย่างนี้ก็ได้
แรงๆ
ใช่ อย่างนี้ก็ได้
แต่ว่าเพิ่งย้ายกระถางเองนะ
ไม่มีปัญหา คือเห็นละรากดี
อืม อือฮึ
รากดีใบดีไว้อย่างนี้ก็ได้เลยเขาก็จะได้โตไวจะลองน้ำก็ได้หรือไม่ลองก็ได้เพราะว่าอยู่ในถาดอยู่แล้วนะสวยมากเลยตัวจริงเขาใบเป็นกำมะหยี่เดี๋ยวได้อัปเดตฟอร์มใหญ่แน่นอนเพราะย้ายกระถางมาแล้วเขาจะบึบแน่นอน
จริงเหรอมันจะไม่ไปก่อนเหรอ
เขาจะบึบอ่ะแต่ถ้าย้ายบ้านก่อนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะบึบแน่นอนครับ
แต่มีหลายต้นอยู่เออ
อันนี้ก็จะเป็นอีกฟอร์มกะอันนี้นะเหมือนคนละเหมือนลูกผสมคนละตัวกันอีก
อ๋อ
เนี่ยใบเกิดใหม่เนี่ยมันต่างกันเห็นไหม
ฝนก็ไม่ชำนาญเรื่อง ชื่อ
นี่ใบเกิดใหม่มันต่างกันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ
เออมีความ
พวกนี้ลูกผสมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว original ละ
ต้นฉบับสุด
ต้นฉบับสุดไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยเนี่ยผมก็ทิ้งๆก็โต
อืม มีความชื้นแสงดีน้ำดำสม่ำเสมอใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามพี่เจฟทุกช่องทางตรงนี้เลยรอบหน้ามีอะไรสนุกสนุกอีกฝากติดตามไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายทุกคนค่ะบ๊ายบายพี่เจฟด้วย